สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยรู้สึกหรือกำลังเผชิญอยู่นะคะ คือความรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยท้อท้อๆหมดแรงใจกับงานนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยเจ็ดใน สิบ คนเลยนะ มีอาการที่เข้าข่ายภาวะหมดไฟ โอ้โห ตัวเลขสูงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ สูงจนน่าตกใจเหมือนกันนะครับ ตัวเลขนี้ วันนี้เราเลยจะลองเอาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาดูกันครับ ทั้งเอ่อแนวคิดของคุณแอดัมแกรนท์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย แล้วก็ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ รวมถึงพวกสถาบันสุขภาพต่าง ๆ คือเราจะมาสกัดดูกันให้ชัด ๆ ไปเลย ว่าไอ้ burnout syndrome หรือภาวะหมดไฟเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เกิดจากอะไร แล้วเราพอจะทำอะไรกับมันได้บ้างไหมนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะคำว่าหมดไฟนี่เราได้ยินบ่อยมากเลยนะคะ บางทีก็แอบสงสัยเหมือนกันว่า มันต่างจากแค่แบบเหนื่อยเครียดปกติจากงานยังไงกันแน่คะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือคุณอดัมแกรนท์เขาชี้จุดต่างที่สำคัญไว้นะครับว่า ภาวะหมดไฟเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยแบบเอ่อพักแล้วก็หาย แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบหมดแรงทางอารมณ์จริงๆอะครับ มันยืดเยื้อ แล้วก็ส่งผลเสียต่อการทำงานชัดเจนเลย
อ๋อ คือมันเรื้อรังกว่า แล้วก็กระทบงานโดยตรง
ใช่ครับ แล้วทาง ดับเบิลยู เอช โอ เองเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นเอ่อเรียกว่าปรากฏการณ์ด้านอาชีพนะครับ occupational phenomenon
ปรากฏการณ์ด้านอาชีพ
ครับ คือเกิดจากความเครียดเรื้อรังในที่ทำงานนี่แหละ ที่แบบจัดการไม่ได้สักที จัดการไม่สำเร็จ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นโรคตรงๆนะครับ แต่ก็ใส่ไว้ใน ไอ ซี ดี สิบเอ็ด ด้วย จุดนี้ก็สำคัญนะครับ มันชี้ว่าสาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยมันมาจากสภาพแวดล้อมการทำงานมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าต้องดูอาการที่มันเฉพาะเจาะจงกว่า แค่เหนื่อยสินะคะ ว่ามันไปถึงขั้นนั้นหรือยัง แล้วมันมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างคะที่พอจะสังเกตได้
หลักๆ เลยนะครับที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ จะมีอยู่ สาม อย่างครับ ที่มักจะมาคู่กัน อย่างแรกคือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ หรือ emotional exhaustion อันนี้จะรู้สึกเหมือนพลังใจมันถูกสูบออกไปหมดเลยครับ แบบหมดจริง
ค่ะค่ะ
ๆ อย่างที่ สอง คือ ทัศนคติที่เริ่มจะเหินห่างต่องาน หรือบางทีก็เรียกว่า depersonalization หรือ cynicism คือเริ่มมองงาน มองเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าในแง่ลบไปหมดเลย รู้สึกแบบไม่ผูกพัน เหมือนกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเครื่องจักรไป
อืม ฟังดูแย่จังเลยค่ะ แล้วอย่างที่สามล่ะคะ
อย่างที่ สาม คือ ความรู้สึกว่าตัวเองด้อยประสิทธิภาพลงครับ reduce personal accomplishment คือรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลย ไม่เก่งเหมือนเดิม เริ่มสงสัยในความสามารถคุณค่าของตัวเองไปเลย
โห ฟังดูแล้วมันต่างจากความเครียดธรรมดาชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเครียดเนี่ยอาจจะยังแบบฮึดสู้ อยากแก้ปัญหา แต่หมดไฟนี่มันเหมือนถอดใจไปแล้วเหรอคะ
พันยังมีความหวังว่าจะดีขึ้นได้ แต่ภาวะหมดไฟเนี่ยมันคือความรู้สึกที่แบบไม่เหลืออะไรแล้วอะครับ มันคือการถอยห่าง รู้สึกว่างเปล่า เฉยชา แล้วก็ขาดแรงจูงใจไปเลยจริง
แล้วอะไรล่ะคะที่มันผลักดันให้คนเราไปถึงจุดนั้นได้
ตัวเลข เจ็ด ใน สิบ ที่กรุงเทพนี่มันดูไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ
ๆ ครับ ปัจจัยมันเยอะมากครับ มีทั้งจากตัวงานเอง แล้วก็จากปัจจัยส่วนตัวของเราด้วย ถ้ามองจากมุมของคุณแอดัมแกรนนะครับ เขาจะเน้นอยู่ สองสาม เรื่องหลักๆ เลย หนึ่ง คือภาระงานที่มันหนักเกินไป หรือ demand นะครับ ทั้งปริมาณงาน ความซับซ้อน เวลาที่บีบคั้นมากๆ อันนี้ก็ตรงกับสภาพในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพที่เราคุยกันตอนต้นเลยนะครับ
ค่ะค่ะ เรื่องงานหนักนี่น่าจะเจอเยอะ
อีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการขาดการควบคุมหรือ control คือรู้สึกว่าเราไม่มีอำนาจตัดสินใจในงานที่เราทำเลย ควบคุมตารางเวลาหรือวิธีการทำงานของตัวเองไม่ได้ คุณแกรนท์ชี้ว่า แค่ความรู้สึกว่าเราพอจะควบคุมอะไรบางอย่างได้บ้างเนี่ย แม้จะเล็กน้อยก็ตาม มันก็ช่วยลดผลกระทบจากงานหนัก ๆ ได้เยอะเลยนะครับ
เออจริงด้วยค่ะ เรื่องการควบคุมนี่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะคะ นอกจากเรื่อง demand กับ control แล้ว มีอะไรอีกบ้างคะที่เป็นสาเหตุได้
ครับ ก็ยังมีเรื่องผลตอบแทนหรือการยอมรับที่ไม่พอนะครับ rewards ที่ไม่สมเหตุสมผล คือรู้สึกว่าทุ่มเทไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีใครชื่นชมเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือไม่ใช่ตัวเงินก็ตาม แล้วก็เรื่องปัญหาความสัมพันธ์ในที่ทำงาน หรือ community เช่น ขาดหัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงานที่คอย support มีความขัดแย้งกันบ่อยๆ หรือรู้สึกว่าองค์กรไม่ยุติธรรมอะไรแบบนี้ครับ
อืม เกี่ยวหมดเลยนะคะ
แล้วก็แน่นอนเรื่องความไม่สมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน work life balance อันนี้ก็เป็นสาเหตุคลาสสิกเลยครับ ส่วนปัจจัยส่วนบุคคลก็มีส่วนเหมือนกัน เช่น บางคนมีแนวโน้มเป็น perfectionist ชอบความสมบูรณ์แบบ ก็อาจจะกดดันตัวเองมากไป หรือบางคนอาจจะแบบมีทักษะการจัดการความเครียดที่ไม่ค่อยดี หรือว่าทำงานไปเรื่อยๆ แบบไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็มีส่วนทำให้หมดไฟได้ง่ายขึ้นครับ
โห ดูเป็นปัจจัยที่มันซับซ้อนแล้วก็เกี่ยวโยงกันไปหมดเลยนะคะ พอเราเห็นสาเหตุคร่าวๆแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรับมือกับมันหรือป้องกันมันได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าในระดับตัวเราเองก่อนนะครับ มีหลักการง่ายๆ ที่เขาแนะนำกันคือ สามอาร์ ครับ
สามอาร์
ใช่ครับ R แรกคือ recognize คือตระหนักรู้ให้ได้ก่อนว่าเรากำลังมีสัญญาณเตือนอะไรบ้าง สังเกตอาการ สาม อย่างที่เราคุยกันไปนะครับ R ที่ สอง คือ reverse คือพอรู้ตัวแล้วก็ต้องหาทางหยุดยั้งหรือบรรเทาความเสียหาย เช่น อาจจะลองคุยกับคนที่ไว้ใจ เพื่อนหรือหัวหน้างาน เพื่อหาทางปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง และ R สุดท้ายคือ resilience ครับ คือการสร้างความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นทางใจ เพื่อให้รับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นในระยะยาว
แล้ว resilience เนี่ยเราสร้างยังไงได้บ้างคะ
ทำได้หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือการดูแลตัวเองแบบพื้นฐานมากๆเลย นอนให้พอ กินอาหารดีๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อันนี้ช่วยเรื่องสารเคมีในสมองได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ การสร้างขอบเขตหรือ boundaries ที่ชัดเจน ก็น่าจะช่วยเรื่อง resilience ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เช่นแบบเลิกงานคือตัดขาดจริง ๆ หรือว่ากล้าที่จะปฏิเสธงานที่มันเกินกำลัง
ใช่เลยครับ อันนั้นสำคัญมาก รวมถึงการฝึกเทคนิคผ่อนคลายต่างๆ เช่น การทำสมาธิ ฝึกการหายใจ หรือว่าหางานอดิเรกที่เราชอบทำจริง ๆ ทำแล้วมีความสุขนอกเวลางาน บางทีก็อาจจะต้องลองทบทวนมุมมองหรือเป้าหมายของเราต่องานดูใหม่ เพื่อหาความหมายหรือคุณค่าในสิ่งที่เราทำ แต่แต่ถ้ารู้สึกว่ามันหนักจริง ๆ จัดการเองไม่ไหวแล้ว การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ ก็เป็นทางเลือกที่สำคัญมากนะครับ ไม่ควรลังเลเลย
ค่ะ แล้วในมุมขององค์กรหรือคนที่เป็นผู้นำล่ะคะ พอจะช่วยป้องกันหรือแก้ไขปัญหานี้ในทีมของตัวเองได้ยังไงบ้าง
ครับ คุณอดัมแกรนก็เน้นเรื่องเดิมเลยครับ Demand Control แล้วก็เพิ่มเรื่อง Support หรือการสนับสนุนเข้ามาด้วย คือผู้นำเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากเลยนะครับ ในการจัดการ Demand ให้มันเหมาะสม มอบหมายงานให้ชัดเจน ไม่ให้ลูกน้อง Overload จนเกินไป แล้วก็ต้องพยายามเพิ่ม Control ให้พนักงานด้วย เช่น ให้อิสระในการตัดสินใจมากขึ้น ให้ความยืดหยุ่นเรื่องตารางเวลา หรือวิธีการทำงานเท่าที่ทำได้
แล้วเรื่อง support ล่ะคะ
ก็คือการให้ support หรือการสนับสนุนอย่างจริงจังครับ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่รู้สึกปลอดภัยทางจิตใจ psychological safety รับฟังปัญหา ให้ทรัพยากรที่จำเป็น แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ผู้นำเองก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย ในการดูแลสมดุลชีวิตของตัวเองให้ลูกน้องเห็นนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือภาวะหมดไฟนี่เป็นเรื่องจริงจังนะคะ เกิดจากความเครียดเรื้อรังในที่ทำงานจริง ๆ มันส่งผลกระทบเยอะมากทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับองค์กรด้วย การจะแก้ปัญหานี้ได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกัน ทั้งจากตัวเราเองที่ต้องดูแลตัวเอง ปรับมุมมอง แล้วก็จากองค์กรที่ต้องช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น
ถูกต้องเลยครับ การทำความเข้าใจสาเหตุ แล้วก็ลงมือแก้ไขทั้งในระดับบุคคล และระดับองค์กรคือกุญแจสำคัญจริง ๆ ครับ
ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจอยากชวนให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ คือ นอกเหนือจากการที่เราจะมาจัดการภาวะหมดไฟที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะมองไปข้างหน้าอีกขั้น คือการออกแบบระบบงานหรือวัฒนธรรมองค์กรที่มันส่งเสริมความผูกพัน ความสุข ป้องกันการหมดไฟตั้งแต่ต้นทางเลย แทนที่เราจะมารอแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ